สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับแพรเช่นเคยนะครับ ทุกคนและวันนี้ผมก็อยู่กับคุณบิ๊กนะครับผมใช่ไหมครับคุณบิ๊ก
อืม
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปแอบซุ่มซ้อมก็ได้ปืนมาคุณบิ๊ก
เอามาจากไหน
ลงคอนสักทีนะ
เฮ้ยคุณไหนอ่ะโอ้แต่งคือ
แล้วก็ผมได้ไปซุ่มซ้อมเล่นมานิดนึงนะครับผมก็ได้สร้างของเพิ่มมานิดนึงแล้วก็ได้สร้างเรือ เดี๋ยวเราจะออก สำรวจด้วยเรือนี้นะครับผม คุณพร้อมไหมคุณบิ๊ก
อ๋อ
ไปคุณนั่งข้างหลังนะ
ได้ได้ นั่งไงอ่ะ ตอนนี้
เดี๋ยวนะผมคิดก่อนมันต้องทำยังไงวะ
นั่งไง นั่งไม่ได้ ผมไปหาวิธี
เดี๋ยวผมขออันนี้แป๊บ มันไปยังไงวะผม สร้างมาแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าไปยังไงวะมันต้องการ drop อะไรสักอย่าง
จบแล้ว เอ๊
เย่อะไร
ตกน้ำตกน้ำช่วยด้วย
แล้วก็ผม มีหน้าที่ใหม่ให้คุณบิ๊กนะคุณบิ๊ก ผมมีหน้าที่ให้คุณใหม่คืออาชีพตกปลานะครับผม
ซื้อเบ็ดมาพอดี
ตอนนี้เราเป็นเบ็ดอัปเกรดแล้วนะเราสามารถ craft เบ็ดแบบอัปเกรดได้แล้วนะ
โอ้แล้วผมซื้อเบ็ดนี้มา
คุณก็เอาไปอัปเกรดสิมันเป็นส่วนในการ craft
โอ้ย
ตอนนี้ของผมก็พร้อมแล้วจริงๆผมว่าการตกปลามันดีมากเลยนะเพราะว่าผมตกมาได้หลายอย่างเลยผมได้ปลามากี่อันแล้ววะ8อัน
มีแต่ เชือกขับไง
เชือกก็ใช้กิ่งไม้ไงครับ ผมจะบอกว่าเชือกเกมนี้หาโคตรยาก
ไม่ยากหรอกคุณมั่ว
โหผมมีแค่ในตัวผมมีทั้งหมดเกือบผมมีแค่9อันเองอะ คุณมากินปลาเผานะปลาเผา
ผมไม่กินผมจะไปล่องทะเลไปลอยน้ำ
แล้วก็เราก็ได้ตู้ปิ้งบาร์บีคิวมานะครับปิ้งได้ทีละ3อัน ผมไม่รู้นะว่าเรือนี้มันใช้ยังไง
ไม่ดีไม่ดี
แต่ว่าผมมีอุปกรณ์ที่มันต้องการแล้วนะ
เที่ยว
ผมคิดก่อน
คุณ
อะไร
ถาม
เฮ้ย คุณมาเอานี่ไปหน่อยคุณมาเอานี่หน่อย มาเอาในกล่องเนี่ยมาเอาในกล่อง คุณเห็นอันนั้นไหม ฮะ
อืม เห็นไหม
มาเอาในกล่องนี้นี่มาเอาในกล่องนี้มาเอาในกล่องนี้ เนี่ยมาเอาในกล่องอันนี้อ่ะกล่องอันข้างหลังอ่ะข้างหลัง ไอตัวที่มันเป็นรูป อะไรสักอย่างเหมือนคริสตัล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  เจอไหม ที่มันมีเชือกหุ้มอยู่อ่ะ
อ่ะทำไม
อันนั้นคุณลองไปกดที่เรือสิมันเหมือนจะเป็นตัวที่ออกเรือเพราะมันเป็นตัวรับน้ำหนักเรือ
แล้วทำไมคุณไม่แบนนี่
ผมลองกดแล้วผมใช้ไม่ได้วะมันใช้ได้ไหมคุณใช้ได้ไหม
ไม่ได้
เอาแล้วมันไปยังไงอ่ะ
นั่งไง
ผมอุตส่าห์ออกเรือเดินทางเลยนะเนี่ย เพราะว่าผมเห็นว่ามันคราฟได้ผมก็เลยออกเรือมาเลย
แล้วคุณไม่ไปหาข้อมูลก่อนนะโห
ผมหาแล้ว แต่ว่าผมหาไม่เจอ แล้วก็ผมคราฟได้หลายอย่างนะ
นี่ คุณดูผมตกปลาด้วยคุณดูนี่
โอ้
นี่ตกอะไร
ไหนคุณดูตกอะไร
มันติดไหม
ผมไม่เห็น
เอาบักเรียบร้อย
อ๋อคุณตกมาจากด่านฟ้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ผมก็เกี่ยวตะขอจากด่านฟ้าได้อะ
ขอโทษครับ เฮ้ยตกได้วะ
ผมเกี่ยวตะขอจากด่านฟ้าได้อะคุณบิ๊ก
เฮ้ยได้แป๊บนึงโอ้โหดิ่งอย่างยาก สวยได้ปลาด้วย
โอ้โหคุณผมมองไม่เห็นเส้นตัวเองเลยด้วยซ้ำอ่ะ
นี่คุณรู้ว่าผมตกอะไรผมตกพื้น
<laughs> โอ้ย ตกปลาจากด่านฟ้าของแท้มา
โอ้โหทำไมไปไหม
เรือเดินทางสมุทร เออผมว่า
เย้ครับได้ โอ้
โอ้โหไม่ใช่ละ ตกฉลามเลยเหรอ เออคุณบิ๊กวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษเลยนะสำหรับคุณบิ๊ก
อะไรคุณ
คือผมได้ตกปลาหายากมา2 ตัว คุณเจอที่ผมถือไหม
ปลานีมู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณมาดู
อะไรปะ อ๋อ
เดี๋ยวคุณมาดูที่ย่างเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนเก็บปลาพวก ปลา เก่าก่อน
อะไรคุณจะเอาปลาอะไรมาให้ผม คุณจะเอาปลาดุกมาเซอร์ไพรส์ผมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงผมมีอะไรก็ไม่รู้เศษดินเศษหญ้าเต็มไปหมดเลยเต็มคลังโคตรจะรกแค่นี้แหละ
คุณนี่ ปลาเอาไว้เมื่อกี้ผมกินแล้ว
ไม่เป็นไรกินเลยปลาที่มันอยู่ในกล่องอ่ะกินได้เลย ไม่เป็นไร มาคุณมานี่คุณมานี่
แป๊บนึง
มา คุณมารอดูปลาหายากผมจะนึ่งแล้ว นี่คุณเคยเห็นไหม
ปลาลุงอะดิ
เออมันหายากมากเลยผมคุณรู้ไหมผมตกมันโคตรดิ้นเลยนะดิ้นแบบดิ้นมากๆอ่ะ
โอ้นึกว่าจะได้ฉลามโอ้ย
โอ้โห
ว่า ให้ของดีกว่างั้นนะคุณดูนี่คุณดู
อะไร
คุณลองมาดูข้างล่าง
<laughs> แล้วคุณตกพื้นเนี่ย
เฮ้ยมันตกเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ มันตกได้ไง
ผมไม่รู้แต่ผมก็ตกได้เหมือนกันอ่ะ เออ
มันไม่ อุ้ยกดรับผิด คุณ
เฮ้ยผมตกพื้นได้ว่ะคุณ
อะไรคุณตกได้
ผมตกได้ทูน่าผมตกพื้นผมตกได้ทูน่า
ผมได้ปลาหายากคุณปลาที่คุณไม่เคยเจอมา
เฮ้ยเราปลาเราใกล้สุกแล้วนะ
คุณดูนะคุณดูไว้ตอนมันปิ้ง นี่
นะ โอ้โห คุณปลาตกยุคแล้ว คุณไปขโมยในกล่องมาหรือเปล่าเนี่ย
ผมตกได้เมื่อกี้ผมตกจากพื้นบ้านอะพื้นบ้านเราน่าจะมีอะไรไอ้พื้นแพ
โอ้โห ปลาตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่ตอนนี้แต่ว่าคุณตกจากพื้นถือว่าพิเศษมาก
ใช่
เฮ้ยปลาลุงเราสุกแล้วปลาลุงเราสุกแล้ว
ทุกคน
มากินพร้อมกันมากินพร้อมกัน
ไม่ผมขอ ตัว
คุณหิวไหมเนี่ยคุณหิวไหม
ไม่หิวแต่หยิบมาแล้ว
อ๋อคุณหยิบไปแล้วเหรอ ไหนคุณมีเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
อะไร
คุณมีปลาลุงในตัวคุณใช่ไหม
มีตัวหนึ่ง
ได้ได้ได้งั้นมาเรามากินพร้อมกัน
เจอตัวไหนวะอ๋อ
มา3 2 1
กินดิกินดิ
โอ้โหเพิ่มเต็มหลอดเลย
ผมจะกินทำไมผมไม่หิว
เดี๋ยวผมเอาปลาปักเป้ามาตกดีกว่า
ผมยังไม่ได้กิน
ผมใช้ตู้ไอซูปิ้งดีกว่า
ผมเห็นแล้วแหละ3 2 1ไปเลย
คุณดูคุณดูคุณดูคุณบิ๊ก
อ้าว อะไร
ดูปลาปักเป้าเต็มบ้านเลย
โอ้ คุณตก
เออ เดี๋ยวผมขอรดน้ำทำสวนแป๊บนึง
พอเถอะตกปลาอยู่
บิ๊กนักตกปลามือทอง
โอ้ปลา ธรรมดา อยากได้ปลาฉลามอ่ะ
เราตกได้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขอหาเศษผ้าไหมก่อน
เพื่อ
นี่ไงเศษผ้าไหมไข่หนึ่งใบ
2 บาท 50
เดี๋ยวผมขอคราฟนี้ดีกว่าหนึ่งสองใส่เรียบร้อย ได้มาแล้วสิ
โอ้ยไอตัวนี้หายากแน่ดึงยับยับเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไมเราต้องตกจากด่านฟ้าด้วยวะ
อุ้ย ผมได้ปลา สีฟ้าคุณเคยเห็นปะ
ปลาสีฟ้าไหนมันชื่ออะไร มันชื่อว่าไทโนโซซอรัสไหม
ไหนวะ ไม่ใช่
ไหนคุณลองเอาไปวางในกล่องสิเดี๋ยวผมไปดู
โอ้ แต่ผมเคยอันนี้ได้เลย
เฮ้ย
อันนี้ใน
เฮ้ย
ยัง
ไหนอะ เฮ้ย ทูน่าเหรอ
หายากไหม
ทูน่าปลาทูน่า
เออทูน่า
ปลาทูน่า
คุณผมเอาปลาที่คุณ มาใส่ในบ่อปลามันเลย
จริงๆบ่อปลาเราก็สามารถเอามากินต่อได้นะเราสามารถเอามันมากินต่อได้
คุณดูผมมาใส่หมดเลย
เออโอเคไม่เป็นไรคุณไปเอาในคลังมาใส่อีกก็ได้นะมีปลาอีกประมาณ7-8ตัว มาใส่ได้
มันใส่ได้แค่นั้นแหละคุณ ผมลองใส่มันใส่ไม่ได้
แล้วก็ challenge วันนี้เราทำอะไรดีวะเอางี้ได้ไหมคุณช่วยเก็บรวบรวมของได้ไหม
ยังไง
เดี๋ยวเราจะมาเดินเรือสมุทรกันนะ
โอ้ยได้แป๊บหนึ่ง ตกแบบเซียนต้องตกงี้
เดี๋ยวขอหาแป๊บ
อุ้ยมันดึงยับเลยมันดึงยับเลยอันนี้ดีแน่ผมบอกเลย ฉลามมา
อันไหนวะ
อุ๊ย เฮ้ย
คุณได้ตกปลาได้ปลาลุงเหรอ
คุณดู คุณดูในมือผมนะ
ไหนไม่เห็น
โอ้
มือมันไม่เห็นกัน คุณมาใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง
โคตรหายากโอ้โห ยังไม่ได้ใส่
อย่าโห ใส่สิ เหลือช่องสุดท้ายอ่ะในหมู่ปลา
ใส่ยัง
ใส่ใส่
มันใส่ไม่ได้คุณออกก่อน
คุณใส่ในกล่องนี้นะ
เออกล่อง
ไหนไหนใส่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 โอ้โห
ยังนี่กล่องนี้คุณ
โอ้ ไหนไหนไหนกล่องนี้เหรอ
เนี่ยกล่อง
โอ้โห โอ้โหปลาดีจัดปลาดีจัด
เสียเวลานะเสียเวลา
โอ้โหปลาโคตรดีอ่ะ
โอตก
เดี๋ยวผมสุมไฟเพิ่มดีกว่า เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนนะผมทำยังไงถึงจะดีวะ
คิว
ผมสร้างกล่องได้ไหมว่ากล่อง ก็สร้างไม่ได้ มันต้องทำยังไงวะ
เฮ้ยมันเล็ก คุณมันหายากแน่ผมบอกเลย เฮ้ย
อะไรหายากอีกอะ
เฮ้ยเฮ้ย รู้ไหมผมได้อะไร
ได้เลย
ได้ปลากระเป๋า
โห
ทำไมมันตกยากอะ
ดอกอะไรวะมันต้องการอะไรวะดอกอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหผมใกล้จะตายละขาดน้ำ
คุณผมจะตายผมน้ำผมจะตายแล้วอีกนิดนึง คุณ
มากินสิ
โอ้อีกขีดหนึ่ง
คุณซดยกซดทีละอันเลยนะทีละอันทีละอัน
ไหนอะ
มาคุณมีแก้วไหม ครับแก้วครับแก้ว
มี
แล้วก็มาเติมนี่เลยมาเติมเรื่อยๆเติมตรงนี้เลยกดแก้วแล้วก็ดื่มได้เลยซูดดื่มซูดดื่มเลย
ไหน อ๋อ
ผมเติมน้ำไว้เยอะอยู่นะไอ้แก้ว แต่ว่าผมกินจากเครื่องเอาเลยแหละจะได้สดๆใหม่ๆ อันนั้นเป็นน้ำค้างคืนประมาณ 2-3 คืน <laughs>
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ทำกินปลาลงเนื้องั้นงามงาม ไม่ใช่หลามคุณหลาม
ฉลามเหรอไหนไหนไหนฉลามอะไร
หลังเนี่ยหลังเนี่ย
คุณอย่ามัวแต่ยืนดูสิคุณก็มาฆ่าช่วยกันหน่อยสิ
ไม่มีอะดิไม่มีที่สุด ถ้าผมซื้อออกนะ
ผมขอเติมน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างนี้คุณก็ตกปลารอได้เลยเดี๋ยวผมขอเติมน้ำแล้วก็นี้แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
โหทำต้นไม้หาย สุดยอดเลยอะ ปึ๊บโอเคคุณไปเก็บของตามที่มันต่างๆอ่ะแล้วก็ตกปลาแค่นั้นเลย
คุณจะตาย คุณจะตายละ เกือบตาย
เรือค้าขายมาแล้วเรือค้าขายมาแล้ว เรือค้าขายอ่ะ
คุณ
แต่ว่าเราไปไม่ได้วะเราไปยังไงดีวะ มันมีเวลาให้เราค้าขาย16 นาทีถ้วน โอ้โหคุณเติมน้ำไม่เกรงใจคนเลยนะ เติมเลยเหอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไป refill น้ำ refill น้ำ refill เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะ
อืม
เออ มันมีลูกธนูแต่ว่าผมไม่รู้ว่าลูกธนูมันเอาไว้ทำอะไร
เฮ้ยคุณผมปากกา ผมติดพิษ
คุณกินปลาเป่า
คุณ ผมจะตายแล้วคุณ
โอ้โหคุณตัวเขียวอ่ำเลย
เรียบร้อย
ผมบอกแล้วอย่ากินปลาปักเป้าเยอะ
และกดอะไรต่อคุณ
ไม่รู้สิก็กดตามที่มันให้กดอ่ะ เดี๋ยวผมกินปลาปักเป้าโชว์
สีเขียวกับสีขาวกดสีเขียวมามันให้ผมดูโฆษณา
อี อืม เฉยเลย เดี๋ยวผมเติมน้ำแป๊บ เติมน้ำที่คุณกินไปอ่ะเราแป๊บโอเคผมเชื่อละปลาปักเป้าห้ามกินนะ
ผมตาย
โคตรอันตราย
ผมไม่รู้ไงผมคิดว่ามันจะเพิ่ม เลือดได้ผมก็เลยไป มันลดแต่ว่าเพิ่มอาหาร เกิดละคุณเกิดละ
อย่างน้อยผมก็ไม่ตายเหมือนคุณอ่ะ ผมกินเข้าไปจะเมื่อกี้
โอเคครับ
ปืนฉลามมา คุณไม่ทันว่ะ โอ้เสียแพ้เลยอ่ะ มาคุณนอนเถอะ โอเค
เมื่อกี้มันช้าแล้วนะแต่ว่าพอคุณ
สวัสดีเช้าอันสดใส แล้วก็ตัดภาพมาเมื่อกี้โฆษณาเยอะครับทุกคนผมตัดออกเลยแล้วกัน คุณ พร้อมที่จะเวลขึ้นหรือยัง เวลจะขึ้นแล้วนะเวลจะขึ้นนะ หนึ่งอีกหนึ่งทีนะคุณบิ๊ก เอ้า
แล้วเพราะผมเก็บกล่อง
โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาคราฟอุปกรณ์ใหม่แล้วกัน คืออะไรเนี่ยโอ้โหใช้กาว3อันเลยเหรอ กาว3อัน
คือคุณ
ไม่
ผมเก็บกล่องได้แล้วไม่รู้
คุณมีใบไม้ในตัวไหมคุณมีใบไม้ในตัวไหม
มี12
เอามาหน่อยเอามาขอหน่อย
เก็บในกล่องแรกนะ
ต้องการใบไม้ด่วน
ในกล่องในกล่อง ของหน้า
โอเค เดี๋ยวผมจะคราฟ
แล้วคุณเมื่อกี้ผม ไปอันนี้ของมาแล้วผมให้อะไรไม่รู้แดงๆคุณลองเปิดดูในกล่องหน้า
อ๋อคุณหมายถึงกระสุนปืนเหรอ
อ่ะ เออใช่ใช่ น่าจะใช่นะ
ไหน
แต่ผม เก็บมาแล้วผมใส่
ไหน
กล่องหลังบ้าน
อ๋อ อันนี้เหรอ
แดงอ่ะ
อืม คุณอยู่ไหนคุณบิ๊ก
ผมกำลัง
ไหนคุณอยู่ไหน
เก็บอะไรอยู่
ปืนผมว่าน่าจะเอาไว้ปราบพวกโจรสลัดมากกว่าปืนน่ะผมเก็บไว้ในนี้แล้วกัน คุณห้ามขโมยปืนนะ
โอ้ผมจะขโมยไป
ไม่เป็นไรคุณขโมยไปเถอะผมไม่ว่า เดี๋ยวผมขอเก็บตะปูแป๊บ มาคุณขึ้นมาชั้นสามชั้นสาม
ทำไม
มาชั้นสามเนี่ยเร็วๆผมจะสร้างของ
แป๊บนึง โอเคผมมีใบไม้18แล้ว
ดีมาก
อืม
นี่ผมจะสร้างที่นั่งชิล ไว้แถวนี้
Thank you เลยผมได้ที่ตกปลา
โอเค แล้วโต๊ะเราทำอะไรได้เนี่ย
ไม่น่าได้น่าจะทำได้
อ่ะคุณลองนั่งสิ
แต่ว่า
คุณลองนั่งคุณลองนั่ง คุณนั่งยังเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเกมอะไรกันครับเนี่ย โต๊ะนั่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย ของจริง ผมเล่นมานะ ไปมาหายากสุดในบรรดาละ ฮัลโหลบิ๊กอยู่ไหม
อยู่
โอเคระหว่างที่ผมหาผมก็ AFK แล้วพักแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ รู้สึกท้อแท้มากเลยวะ
คุณเป็นไร
ไม่รู้ ทุนหาใบไม้ให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะสร้างพื้นเพิ่ม
หาอยู่
โอเคไหมพื้นเพิ่ม
อ่ะ41
เดี๋ยวเราจะเป็นมังสวิรัติกันนะมังสวิรัติกันไหม โอ้โหตกบนหัวฉลามเลยว่ะสุดจริงว่ะคุณบิ๊ก FC เลย FC เลย <laughs> แล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องมีห้องเก็บของ เพราะฉะนั้นผมขอใบไม้หน่อยสิ
50อัน
เอามาเลย
อะไร
ยิ่งเยอะยิ่งดี ผมบอก
กล่องละ ไม่ได้
เลยว่าโคตรขาดแคลน
เอา 5กับ5อืม
โอเค ประมาณนี้แหละใช่เลย ดีมาก เดี๋ยวว่าจะคราฟเป็นเชือกหมดเลย เดี๋ยวผมขอไปสร้างพื้นข้างบนก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะเน้นขยายข้างบนดีกว่า ฉลามก็ไม่กัดด้วย ฉลามไม่ดุนะข้างบน พื้น แล้วก็ข้างบนเนี่ย ค่าสร้างจะถูกกว่าด้วย
ถูกกว่าเหรอ
ใช่ มันใช้ข้างบนมันใช้แค่3
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอย้ายห้องนี้แล้วกันย้ายโต๊ะกินข้าวเรา ย้ายมาอยู่ชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้
เพราะชั้นหนึ่งเราโคตรกว้างอะตอนนี้ มาเผื่อคุณบิ๊กอยากกินนั่งชิลอยู่ริมทะเล
ว่า
ผมจัดให้นั่งตรงนี้เลย นี
ชิวอะไร
่ ชิลอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมขอชั้นสองผมว่าก็ดีนะก็ดีนะชั้นสองอะ เดี๋ยวชั้นสามผมจะสร้างห้องห้องหนึ่งขึ้นมานะ
โอเค
เป็นห้องปฏิชีวภาพ ทางการเกษตรโดยเฉพาะ
ก็นำ ปลูกต้นไม้อะ
เดี๋ยว
ไอ้ปลูกมันฝรั่งอะ
อ้าวผมขยายต่อไม่ได้เป็นไรเนี่ย ผมจะตายผมจะตาย
อ๋อ
เอ๊ะอ๋อผมเข้าใจละผมเข้าใจหลักการมันละ
อะไร
ถ้าเราจะต้องขยายเราต้องขยายข้างล่างด้วยให้มันใหญ่กว่าข้างบนให้ได้ มันถึงจะขยายได้
ไม่ตรงนั้นอย่า อะไรต้องขยายข้างล่างกับข้างบนให้เท่ากันด้วย
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมขยายข้างบนไม่ได้เมื่อกี้ถ้าผมไม่วางข้างล่าง เชือกเหลืออยู่18อัน ขนาดใช้แค่นิดเดียวเนี่ย
เก็บเกือบเดียว
เฮ้ยฉลามมาอีกแล้ว
ไม่ได้
ฉลามมันอยู่ไหน โอเคฉลามตายฉลามตาย
อ้าว
เฮ้ยได้เนื้อฉลามมาได้เนื้อฉลามมา
เอาไปทำ
เราได้เนื้อฉลามมา
พันปีแล้วนะพั
มาขึ้นชั้นบนเลย
นปีพัน
ขึ้นชั้นบนเลยขึ้นชั้นบนเลย